ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมแอดชินบัญชรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่อง พระใครๆใครก็ว่าพระตัวเองแท้นะครับ และการเก็บพระให้ถูกวิธีนะครับ สำหรับการเก็บพระนะครับ โดยมากจะมีด้วยกันประมาณสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีพระ แต่ยังดูพระไม่ได้ ดูพระไม่เป็นครับ จะมีมากหรือน้อย กลุ่มนี้ผมแนะนำนะครับ ท่านอย่าเพิ่งแยกแยะนะครับ ควรจะเก็บสะสมรวมกันไว้ก่อนนะครับ หากท่านยังไม่มีความเข้าใจ หากท่านแยกแยะไป ท่านอาจจะเสียโอกาส เสียพระดีๆไปที่ท่านเคยครอบครองอยู่นะครับ สำหรับกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มที่สามารถดูพระได้ ดูพระเป็นนะครับ กลุ่มนี้สามารถแยกแยะได้นะครับ แยกแยะพระได้ ว่าเก๊แท้ยังไงนะครับ กลุ่มนี้ เขาจะมีเทคนิคและวิธีการ ดู การแยกแยะแตกต่างกันไปครับ บางคนบางท่านยืดดูพิมพ์ บางคนบางท่านดูเนื้อ บางคนบางท่านดูมวลสาร บางคนบางท่าน ดูเก่าธรรมชาติ ครับ ล้วนก็มีเหตุผลถูกต้องกันทุกอย่างนะครับ แต่ว่าการเก็บพระสมเด็จของผม บางท่าน ที่ยังจับหลักไม่ได้นะครับ ว่าจะเก็บยังไง ท่านอาจจะนำวิธีการของผม ไปใช้ก็ได้นะครับ ถ้าคิดว่าส่วนไหนที่มันดีนะครับ การเก็บ พระสมเด็จของผมนะครับ หนึ่งนะครับ ใช้ สมองความคิดครับ ศึกษาข้อมูลครับ ศึกษาข้อมูล ต่างๆ จากเอกสารหนังสือวารสาร ครับ Google โซเชียลต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็ภาคปฏิบัติ ดูพระองค์จริงนะครับ ไปสนามพระดูพระองค์จริง ให้เห็นความหลายหลากนะครับ สองนะครับ <coughs> สองตาครับท่าน ใช้สองตาของเรา ต้องเชื่อมั่นในสองตาของเรา อีกอย่าง เมื่อเชื่อมั่นในสองตาของเราแล้ว ถ้าท่านมีคนที่ให้ความรู้ท่านได้ ที่เชื่อถือได้นะครับ ท่านต้องหาคนที่เชื่อถือได้นะครับ หากท่านยังไม่เป็น ศึกษากับเขา ท่านต้องหาคนที่มีความจริงใจนะครับ ขอเรียนว่าการเล่นพระเนี่ยมีส่วนน้อยนะครับ บอกตามตรงว่ามีส่วนน้อย ที่มีความจริงใจที่จะให้ความรู้แก่บุคคลอื่นนะครับ พูดง่ายๆเหมือนสมัยก่อน มีความหวงแหน แต่ความคิดนี้ก็แตกต่างกับผมนะครับ ก็ไม่รู้เป็นยังไง ผมว่าสิ่งนี้มันไม่ควรจะยึดติดกับเรา มันควรจะมีการกระจายความรู้เผยแผ่ออกไป ให้บุคคลอื่นเขารู้ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน มันไม่ควรจะยึดติดอยู่กับเราคนเดียวนะครับ สามนะครับ วิเคราะห์ ต้องรู้จักวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ในพระแต่ละองค์วิเคราะห์ให้ได้นะครับ ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ สี่นะครับ มีเหตุผลบ่งชี้นะครับ ข้อนี้สำคัญมากครับ ท่านจะต้องหาข้อมูลนะครับ ในพระองค์นั้น มีอะไรบ้าง ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ องค์ประกอบของพระองค์นั้นด้วยเหตุด้วยผล เพื่อเป็นข้อมูลบ่งชี้นะครับ ว่าแท้เก๊ยังไงนะครับ ทุกวันนี้ผมเรียนว่า เป็นเป็นสมัยที่เจริญละ แต่ละคนรู้ทันกันหมดแล้วครับ โกหกกันไม่ได้ครับท่าน การจะบอกว่าพระแท้ พระเก๊ แท้คำเดียว เวลาถามว่า เอ๊ะมันเป็นยังไง แท้ไง แต่พูดไม่ได้ อธิบายไม่ได้ ไม่รู้ ไม่มีเหตุผล แบบนี้ไม่ใช่ครับท่าน การจะรู้อย่างเท็จ อย่างเท็จจริง อย่างมีความเข้าใจ ต้องมีเหตุผล ให้มากที่สุดในพระองค์นั้นๆนะครับ อย่างผมเนี่ย จะเหมือนการทำงานหนึ่งชิ้นนะครับ หาข้อมูลเหตุผลในพระองค์นั้น องค์ประกอบขององค์นั้นให้มากที่สุดครับ เท่าที่จะมากได้ ไม่ว่าจะขนาดนะครับ พิมพ์ เนื้อหา มวลสารนะครับ เก่าธรรมชาติ คราบแคนไซต์ ธาตุ อื่นๆอีก ที่เป็นข้อมูลที่ที่เราจะสามารถนำมาใช้ได้ อย่างที่ผมเคยประยุกต์มาแล้วครับ ศึกษามาแล้วเรื่องการยุบตัว ผมก็เขียนเป็นเอกสารหนึ่งแผ่น ไว้เพื่อศึกษา บางคนที่ดูคลิปของผมไปแล้วจะเห็นนะครับ มีคลิปที่สอง ถ้าผมจำได้คลิปที่สอง คลิปที่สาม ประมาณนี้แล้วคลิปที่ไหน คลิปเจ็ดหรืออะไรนี่แหละ จะเกี่ยวกับการยุบตัวและเกิดการผุด ทำไมถึงเกิดการผุดนะครับ ห้า อธิบายได้ครับท่านผู้ชม นอกจากที่ผมพูดไปแล้ว หนึ่งสมอง สองตา สามวิเคราะห์ สี่มีเหตุผลบ่งชี้ได้ ห้าต้องอธิบายได้ครับ สมัยนี้ครับ มีความเจริญคนทันสมัยรู้ทันกันหมดครับ การจะบอกว่าพระแท้ แท้คำเดียว แต่เวลาถามว่าแท้แท้ยังไง อธิบายไม่ได้ แบบนี้ไม่ใช่ครับ หรือเก๊ เก๊ยังไง อธิบายไม่ได้ อย่างนี้ไม่ใช่ครับ การอธิบายได้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งบ่งบอกศักยภาพของตัวท่านเองครับ ว่าท่านมีความเข้าใจในเนื้อหาสาระของพระองค์นั้นๆ มากน้อยแค่ไหนครับท่าน นอกจากห้าอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ สิ่งที่ควรระวังอย่างยิ่งนะครับ ได้แก่ หนึ่งครับ ความโลภครับ ความโลภ บางครั้ง บางท่านยังดูพระไม่ได้ ยังแยกแยะพระไม่ได้ ไปเจอพระที่สวย ราคาจับต้องได้ ก็ไปเช่ามา เกิดไม่แท้เสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์ครับ นี่คือความโลภครับ อย่าเพิ่งโลภครับ ท่านต้องศึกษาให้เข้าใจถ่องแท้ซะก่อน ในพระที่ท่านต้องการจะศึกษา ในพระที่ท่านต้องการจะศึกษาในเรื่องนั้นๆให้ชัดเจนซะก่อนครับ สองครับ ไม่ลำเอียงครับ ไม่ลำเอียงนี่หมายความว่า อย่าเข้าข้างพระตัวเอง อย่ามองเข้าข้างพระตัวเอง อย่ามองเข้าข้างพระคนอื่น พระเพื่อนฝูง เรามองว่าการดูพระองค์นั้น เหมือนกับเราดูพระทั่วไปตามท้องตลาดองค์หนึ่งเท่านั้น ผมครับแต่ก่อน มีพระที่ตกทอดจากมรดกหลายร้อยครับ ช่วงอายุอายุยี่ประมาณยี่สิบกว่าปี พระเยอะดูยังแยกแยะไม่เป็นก็เก็บไว้ก่อน จนสามารถมีความเข้าใจ สามารถแยกแยะได้ จึงแยกแยะด้วยเหตุด้วยผลอธิบายได้ แท้อธิบายได้ คือองค์เหล่านี้ที่นำมาเสนอให้ท่านได้เรียนรู้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้นำพระองค์จริงมานำเสนอท่าน เพียงแต่ว่ามาพูดคุยนะครับ ถึงการเก็บพระให้ถูกวิธีสำหรับบางท่านนะครับ อาจจะนำไปใช้ได้นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการ ชมและนำไปใช้นะครับ สิ่งไหนดีก็นำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทุกอย่างก็ได้แต่ท่านคิดว่าข้อไหนดีก็นำไปใช้ได้นะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เกศทะลุซุ้มครับ สวยงามสมบูรณ์มากครับ สวยงามสมบูรณ์สุดๆครับท่าน เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะนำองค์จริง มาให้ท่านผู้ชมชม แล้วก็สองสามคลิปถัดไปอาจจะมานั่งคุยกันแบบนี้ ถึงเรื่องเนื้อหาสาระต่างๆครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศกันไปด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ